สวัสดีครับ ร้านตะเก่งล้อโตเพชรบุรีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับล้อแท้ขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น Lenso นะครับ Lenso แท้เลย Lenso RTC นะครับ ตรงนี้หยอดแดงเลยนะครับ สวยๆเลย Lenso RTC เดิมโรงงาน นะครับ อาร์ ที เจ็ด คอนเคฟนะครับ ตัวนี้มาพร้อมยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ อ่ะยางปี สิบเจ็ด นะครับอ่ะพร้อมใช้เลยสวยๆ สีดำเดิมรหัส สี เอ็ม บี นะครับ สีดำ อ่ะวงที่หนึ่งนะครับ สภาพเดิมเลยสวยๆ ที่วงที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคหายากนะครับ ล้อหน้ากว้างเก้าล้อหลังกว้างสิบนะครับ ล้อหลังกว้างสิบครึ่งเลยสวยๆเลยนะครับ ที่วงที่สองนะครับ สวยๆรอยนิดๆหน่อยๆครับ นี่นี่นี่นะครับ เดิมๆเลยสวยๆเลยใครหาล้อแท้สีเดิมนะครับ มาจัดได้เลยครับ อันนี้ล้อหลังนะครับสิบครึ่งนี่ครับดูครับออฟลึกๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ หายากครับตัวนี้ นะครับเพจอยู่ครบนะครับ สีเดิมสวยๆเลยดูเลย นะครับนี่สีเดิมสวยๆเลย นะครับเดิมโรงงาน สิบนะครับ ดูหลังอีกชุดนึงนี่นะครับ ลึกๆเลย อันนี้วงที่สี่นะครับ ใครสนใจนะครับ สวยๆเลยดูครับรอยนิดๆนิดเดียวแทบมองไม่เห็นเลย ลองดูยางนะครับ ตัวนี้เป็นยางลายสปอร์ตด้วย ดอกหนาๆเลยนะครับดูครับ สวยๆนะครับ อันนี้เส้นที่สอง คัมโฮนะครับเป็นยางคัมโฮสวยๆ นี่อันนี้วงที่สาม พร้อมใช้นะครับ ใครเอาไปพร้อมใช้อ่ะ สวยๆนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด สอง สี่ เจ็ด สอง ตะเก่งล้อโตเพชรบุรีครับผม สวัสดีครับ